สวัสดีครับพี่น้องแฟน YouTube สุผู้สุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็อยู่สวนพริกคือเก่านะครับเนาะ ครับพอดีได้เก็บรอบที่สามไปแล้วนะครับ เก็บรอบที่สามไป อ่าไปแล้วนะครับแล้วแล้วตอนตอนเก็บบ่ได้ถ่ายนะครับเนาะ นะครับ พอดีตอนเก็บค่ายากอยู่นะครับบ่ได้ถ่าย พอดีเพิ่นเก็บไปแล้วนะครับ ครับ มันก็เหลือหน่วยน้อยๆจั่งซี้นะครับเนาะนี่ครับ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ลางลางต้นก็ เก็บบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันใหญ่นะครับ นี่ครับ ความความงามก็ ประมาณเพียงคอนะครับเนาะประมาณ เมตร อ่าเมตรซาวนะครับเนาะเมตรซาวหรือเมตรสามสิบนี่แหละครับ ก็บ่เสมอนะครับเนาะเป็นหม้องงามหม้องบ่งามนะครับ หม้องงามก็ ประมาณเมตรสามสิบนะครับเนาะ หม้องบ่งามก็ประมาณ ประมาณเมตรนะครับ รวมทั้งคูนะครับเนาะนี่ เพราะว่า เราปลูกหน้าฝนนะครับ ปลูกหน้าฝนยกเป็นคูขึ้นนะครับ แล้วก็เอาผ้ามาคลุมนะครับบ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้บ่นะครับเนาะ แต่ว่าทางผมนี่ ผมอยู่อำเภอเดชนะครับเนาะอำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับ ตัวนี้ อ่าหม้องนี้นี่ เป็นพื้นที่ปลูกประมาณ งานกว่าๆนะครับเนาะนี่ครับ เป็นงานกว่าๆนะครับหม้องปลูก อายุที่ สี่ ประมาณสี่ร้อยต้นนะครับเนาะนี่ครับ แต่ก็มีตายมีหยังนำแหน่นะครับ เพราะว่าต้นน้อยๆเพิ่นก็ขึ้นบ่ทันหมู่นะครับ เพราะว่าเอามาสาม มาครับมาเบิ่งฝั่งทางนี้นะครับเนาะ นี่ครับฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็ได้เก็บไปแล้วนะครับ ไปครับไปเบิ่งหน่วยกันว่าเก็บแล้วมัน มันยังเหลือหน่วยส่ำใดนะครับเนาะ นี่ครับ หลังที่เก็บไปแล้วนะครับ อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหกเนาะครับเนาะ วันที่ยี่สิบหกเดือน กันยานะครับ อ่าสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ นี่ครับ แปลงตัวนี้นี่อยู่ที่ไร่ ไร่สองงานนะครับเนาะ ไร่สองงาน เก็บเรียบร้อยนะครับ เก็บ พอดีเก็บรอบรอบที่สามนี่บ่ถึงกำหนดเก็บนะครับเนาะเก็บก่อนนะครับ เก็บก่อน อ่ากำหนดเก็บสิ้นเดือนนะครับวันที่สามสิบนะครับเนาะ แต่ว่าเราเก็บวันที่ยี่สิบหกนะครับก่อนก่อนกำหนดนะครับ หน่วยมันก็เลยบ่ทันใหญ่นะครับเนาะนี่ มันก็เลยได้จ่งไว้หลายนะครับ เก็บไปก็ ก็บ่ได้น้ำหนักนะครับเนาะ เพราะว่าหน่วยเพิ่นบ่ทันใหญ่นะครับ ก็เลือกเอาตั้งแต่หน่วยใหญ่ๆมันนะครับเนาะ นี่ครับ ความดกก็สิประมาณนี้นะครับ ที่หน่วยน้อยๆมันนะครับเนาะ หน่วยน้อยๆที่เก็บ เก็บหน่วยใหญ่มันออกแล้วนะครับ ก็เหลือหน่วยน้อยๆ ครับทั้งลุ่มทั้งลุ่มก็อาจบ่งามเท่าทั้งเทิงปานใดนะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทั้งลุ่มนะครับเนาะ ว่ามันจะงามเสมอบ่นะครับ เพราะว่าทั้งเทิงนี่งามอยู่นะครับเนาะนี่ครับทั้งเทิงนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทั้งลุ่มครับ ว่ามันจะงามคือจั่งเทิงบ่นะครับเนาะ อาจจะเป็นสั้นๆนะครับเนาะ พอดีบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ครับมาเบิ่งลูกอ่าเพิ่นเอิ้นบ่คือกันนะครับเนาะ นี่ครับลางคนเพิ่นเอิ้นเป็นดาวเรืองนะครับเนาะ เห็นไหมครับ แต่ว่าหน่วยเพิ่นเขียวอยู่นะครับนี่ หน่วยเขียวแต่ว่าใบเหลืองนะครับบ่รู้ว่าของพี่น้องเป็นบ่นะครับเนาะ ของผมนี่เป็นก็ก็มีเป็นหม้องนะครับเนาะ มีเป็นหม้องนะครับบ่บ่ได้เป็นทั่วสวนนะครับเนาะ มีเป็นหม้องนะครับ ครับหลังจากที่เพิ่นเก็บแล้วง่ามันสิเป็นปีนๆคือจั่งอ่าลมพัดเนาะครับเนาะ นี่ครับ มีลมมีหักมีหยังแหน่นะครับ เพราะว่าง่าพริกเพิ่นมันมันพลอยนะครับเนาะ มันพลอยมันเปราะหรือว่าอ่ามันไปโดนแขนโดนหยังก็เฮ็ดให้มันหักได้นะครับ เพราะว่าง่าพริกเรามันพลอยนะครับ มันเปราะเนาะครับเนาะ ครับความงามทางใต้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับเหลือตั้งแต่หน่วยน้อยๆนะครับ เพราะว่าหน่วยใหญ่เพิ่นเก็บออกไปแล้วนะครับ พอดีจ้างเขามาเก็บเนาะครับเนาะ เป็นเก็บเขียวนะครับ เก็บเขียวนี่ครับทางใต้บ่ค่อยงามปานใดนะครับเนาะบ่ค่อยเสมอ เพราะว่าเพิ่นตายหลายนะครับเนาะ เพิ่นตายแล้วก็เอามาสามนะครับนี่แจกจั่งซี้นะครับ เอามาสามก็บ่ทันมีหน่วยนะครับ นี่ครับ เป็นบางๆนะครับ เป็นงามขึ้นบ่เสมอนะครับบ่งามคือเทิงๆนะครับเนาะนี่ครับพื้นที่ปลูกหม้องนี้ก็เป็นโนนนะครับเนาะ เป็นโนนอ่านานะครับ เป็นโนนไร่นาที่เราดันดินจากฝั่งทางพู้นขึ้นมาเป็นคูนเป็นเป็นโนนนะครับบ่แม่นว่าเอาดินจากทางอื่นมาถมนะครับเนาะ ครับความงามของพริกประมาณนี้นะครับเนาะ ครับหลังจากที่เก็บแล้วนะครับนี่ครับเอามากรอกถุงนะครับ ได้อยู่ สี่สิบแปด ถุงนะครับเนาะ เป็นรอบที่สามนะครับเนี่ย รอบที่สามได้สี่สิบแปดนะครับ รอบที่สี่เดี๋ยวติดตาม กันต่อไปนะครับว่าจะได้หลายปานใดนะครับ พอดีบ่ถึงกำหนดนะครับนี่ นี่ครับพริกเขียวด้วนนะครับเนาะ ครับกรอกรอท่าเถ้าแก่มาเอานะครับ พอดีเถ้าแก่แจ้งมาก่อนกำหนดนะครับ ก็เลยได้เก็บก่อนกำหนดนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็กรอกไว้ท่านะครับ
แม่นมันได้บ่หลายดอกอีกรอบแรก
ครับคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป อ่าต่อๆไปเพื่อให้พี่น้องได้รับชมนะครับ